ไปก่อน
คนที่พีสกินมาอีกรอบนึงแล้วเหรอ
อ๋ อ
ค่ะ 3 ลังแล้วค่ะพี่นา
TP Skin มา
โอ้โหขายดีมากเลยนะคะ
3 ลังแล้วนะคะ
ขายดีมากๆเลย ช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศการเข้าบ้านนะคะ
รับออเดอร์ยันตี 3อ่ะ
โอ้ TP Skin นะคะของ มนโอมโฮมซับนะคะ เป็นของลุงนะคะได้
นี่
เดี๋ยวเราตามไปดูที่นู่นกัน
นาชอบตัวนี้เลยลุงนนท์คุยเลย
ตามไปดู
ดีกว่า
นี่ครับ
อะไรเนาะหนูนาไปดูอะไรไปดูกัน
ตัวดำๆก็ซนครับ โอ้ยตาละห้อยที่ลูกง่วงนอนเหรอ
อ๋อ
ฮะ ใครนี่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 ขนุนหรือมะขามนี่ฮะ
<laughs> อันไหนขนุนอันไหนมะขาม
อีเอาวันนี้ตาละห้อยง่วงนอนแน่ๆเลยปกติตาเขาไม่เป็นอย่างนี้ตาแดงด้วยง่วงนอน
เออ เขาก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี้
ง่วงนอนแต่ก็สนโตไวจังเลย สูงด้วยนะจะขายาวเหมือนนมเปรี้ยวแล้วเนี่ย
โอ้โตเร็วนะโตเร็ว
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะตัวนี้ตัวผู้ ต้องขายาวแน่ๆเลย ดีครับง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอลูก
ง่วงนอนแล้วอิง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 แล้ว
เอาอันนี้ก็ซน อันนี้ก็ซนหน้าย่นใช่ หน้าย่นนะเนี่ยหน้าย่นเนี่ยคนคิดอะไร
หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะนะคะ
กำลังซนนะครับง่วงนอนทั้งคู่นั่นแหละเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ง่วงนอนทั้งคู่ เดี๋ยวก็จะได้นอนแล้ว
ง่วงนอนทั้งคู่เลยดิดูแล้วหน้าตาง่วงนอนพี่เปรี้ยวก็นอนเหมือนกันคร
กินัอิ่มแล้วนะ
บ
กินอิ่มแล้ว
พี่เอา อันนั้นมันที่วางข้าวนั่นน่ะ ฮะ
<laughs> ที่วางข้าวก็เอาขาขึ้นไปเหยียบเลย
เอาที่วางข้าวนั่นน่ะ เอ
เดี๋ยวตั้วเองก็จะได้กินแล
ย เอ้ยง่วงนอ้นก็ไม่นอนเนาะง่วงนอนก็ไม่นอนเนาะง่วงนอนเอา
ว
ง่วงนอนก็ไม่นอนง่วงนอนก็ไม่นอน
ง่วงนอนก็ยังไม่นอน
เท่าพี่นมเปรี้ยวตอนมาอยู่บ้านกกอกเลย
คนไหน คนไหนชื่อ ตัวไหนชื่ออะไรเนาะ
จังหวะสลับไปสลับมาอยู่กับกระจำบ่ได้
จ้า ขนุนกับมะขาม
เท่ากับนมเปรี้ยวตอนที่มาอยู่กกอกใหม่ๆเลยนะครับแต่พี่เปรี้ยวพุงโลก้นป่องมากเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะแต่ ใหญ่แล้วนะคะ นมเปรี้ยวเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่นมเปรี้ยวเป็นหนุ่มแล้วนะ
นี่ยังเป็น <laughs>
พี่หนุ่มเป็นหนุ่มแล้วนะ
อ๋อค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ค่ะ
อยู่ในกรง
เมเดย์ก็เอาไปเลี้ยง เพิ่งเอามานะ
มีที่นอนด้วยโอ้มีบ้านหมาด้วยนะคะ
เมเด เมเดย์ก็ดีมากๆเลยนะคะ มาเอาไปเลี้ยงทุกวันนะคะ
เหรอ
เมื่อตะกี้นี้เอามาส่งเมื่อตะกี้นี้เอง
เพิ่งเอามาส่งเหรอ
เพิ่งเอามาส่ง
โอ้กำลังโตเป็นเอากัดลงไปเอากัดลงไป
จะนอนแล้วนะคะ จะนอนแล้วค่ะ
กัดลงไปเอาไปนอนซะไปนอนซะเลี้ยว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 ไปนอนเร็ว
อ้าวนอนนอนนอนได้แล้ว ได้เวลานอนแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ
คนละเบาะคนละเบาะคนละเบาะ
อ๋อ น่ารักมากๆเลยนะคะ
กำลังโต กำลังงง
โตเร็วโตเร็วเลยนะ
กำลังงง
น่ารักไหมคะนี่ค่ะ เป็น
มีที่นอนน่ารักจังเลยนะมีเบาะ
นอนคนละเบาะนะคะที่นอนนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อ๋อ นะคะ น่ารัก น่ารักค่ะ กินอิ่มแล้วก็จะนอนแล้วนะคะวันนี้ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงนะคะนี่ อยู่ด้วยกันสองตัวค่ะ
มีหมาเฝ้าบ้านนะคะ
น่ารักน่ารักนะ
มีหมาเฝ้าบ้านอยู่ในบ้านไม่พอยังมีคนเฝ้าบ้านอยู่ข้างนอกอีกนะคะ
หมาเฝ้าบ้านนะคะ โอ้สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรจะดีขนาดนี้บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ก็เรารักลุงพลป้าแตนกันเนาะเราก็มาเฝ้าบ้านให้ลุงพลป้าแตนกันนะคะส่วนมันก็ตามลุงพลป้าแตนไปข้างนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะเฝ้าบ้านนะคะวันนี้ ไม่ได้ไปนะคะที่ค่ะ เข้าไปปลูกป่ากันหมดนะคะ
ในบ้านเปิดน้องลีของ
ไม่ได้ไปค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เตรียมเอาไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ทางโน้น